จะช่วยผมด้วย ผมอยู่ขังในกรงซอมบี้ ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ ผมจะโดนซอมบี้ฆ่า โอ้ไม่นะพระเจ้าช่วย ช่วยผมด้วย โอเคกดแล้วใช่ไหม นี่ไงเพื่อนผมเปิดประตูมาช่วยผมแล้ว แต่เดี๋ยวนะนายถืออะไรนะอย่า วันนี้ผมกับเพื่อนโดนมิสเตอร์บีสลักพาตัวมาเล่นมินิเกมสุดอันตราย ซึ่งมีเงินเดิมพันรวมถึง 800,000 บาทนะ จะเกิดอะไรขึ้นก็อย่าลืมรับชมด้วยนะจ๊ะอีเพราะว่ามันอันตรายสุดๆ ถ้าไม่ได้ 800,000 ไม่กลับบ้านไปเจอกัน
ในคลิปนี้ผมชัดอีกแล้วนะฮะวันนี้เรานะครับมาอยู่กับแบบอะไรครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับฟู
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่
ครับวันนี้เรานะครับมาอยู่กับ map อะไรครับไหนคุณไหนพูดได้ map อะไรครับแบบมันชื่ออะไรวะกูอ่านไม่ออก
แบบชื่ออะไรอะไรวะโน
มันชื่อว่า Escape MrBeast Dangerous Trap
เย้ตบมือตบมือ
เย
เย้้
อันนี้นะฮะเรามีแขกรับเชิญนะฮะซึ่งกูถูกชวนมานะฮะไม่ใช่กูอะไรวะเอาช่างมันเถอะนะฮะตอนนี้เรามีคุณโน exsosit แล้วก็คุณโกดากอตอีกแล้วนะฮะ <laughs> คุณโชจากโกดากอตอีกแล้วนะฮะ
ลืมชื่อกู ลืมชื่อกูลืมชื่อช่องกู
เอาล่ะอันนึงมาเล่นยังไงทำไมกูต้องมาเล่นกู
ได้ไงอ่ะ
แล้วก็โดด
เล่นยังไง
มันโดดแล้วก็โดดแล้วก็โดดแล้วก็โดดโอเคจบ
ชีวิตกูดูโคว่ามากมานั่งกระโดดโง่ๆเนี่ย กูทำก็ได้อะ
ปรากฏ
มันเล่นด้วยกันได้เห รอ
Welcome to my world
ได้แหละมั้ง
เอาล่ะ trap challenge กับดัก put your game mode easy ดิ so you have the
ไม่เห็นเจอใครเลย
easy mode level of
ยังกำลังฟังบีสกำลังพูดอยู่
my fat อะไรเนี่ย
So you survival of
but if fail one you have to restart everything สามารถ
I B L
restart ได้ทุกครั้ง The first tab is simple มัน simple มากโอ้ยนี่ไง
แน่ใจว่า simple
ทำยังไง
นี่ไงมีเก้าอี้หนึ่งตัว
เก้าอี้ทำอะไรได้บ้าง
ทำอะไรได้กระโดดกระโดด
คือกูต้องทำอะไรอ่ะ
first break the chair ทำลายเก้าอี้ทำลายเก้าอี้ปึ๊บ
ฮะ คือกูต้องมาทำลายเก้าอี้
อ๋อนี่ไง
grab the stick and break the top อ๋อนี่ทำลายเก้าอี้แล้วไปกดไอ้ตรงข้างบนอ่ะ
อ๋อนี่ไงกดข้างบนไหนวะ
ไอ้ที่
อ้าวตาย
อ้าวมีคนตาย
เป็นสนิมที่เป็นสนิมอะเอา
นี่กำลังกดโอ้ยเฮียมันกำลังมาอันบอกว่าอะไรอ่ะมันต้องเอาต้องถือไม้ก่อนเอาไม้กูอยู่ไหนอ่ะ
เจอ ต้องถือไหม ไปอยู่ข้างล่างอ้าวกูผ่านแล้ว
อ้าว
<laughs> กูผ่านแล้วกูได้100,000กูได้100,000 บาทกูได้100,000 ดอล
กูตาย
ไม่ผ่านเลย
อะไรอ่ะ
ต้องรอใช่ไหมเนี่ย
ทำไงอ่ะมาทำไงอ่ะ
คือทำลายเก้าอี้ก่อนแล้วก็มันจะมีรูปมันจะมีสนิมข้างบนอ่ะกด E ค้างไว้
มิสเตอร์บีทอย่าพร่ำมากหยุดหุบปากหุบปากเห็นไหมอย่าพร่ำ
เฮ้ยบอกหัวหูปากไม่ได้เขาจะให้100,000นะเว้ย
ช่างหัวเขากูไม่เอา
เขาจะเกมละแสนนะเว้ย
กูไม่เอา
<laughs> ไม่เอาด้วย
ทำไมต่อมีสติงไงต่อ
มันจะมีไอ้ที่เป็นกรงสนิมข้างบนอ่ะกด E ค้างไป
เรียบร้อยยังไงต่อ
แล้วก็ปีนขึ้นมาเลย
ทำไมมันทุบไม้ไม่ได้อ่ะ
กดรัวๆสิ
เอานี่ไง
ไม่คลิก
คลิกซ้ายรัวๆ
ติ๊กอยู่ไหน้
เย 100,000 บาท
100,000 ดอลสิ
เอานี่ไงกด E
ตอนนี้เรารอครับ
ทำไมชีวิตกู
<laughs> รอทัด้ 20
โอ ยมันกำลังกำแพงกำลังมาเอ้ยกูขึ้นได้แล้วขึ้นมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ้าวเฮ้ยเฮีย
นั่งรออยู่
กูเป็น Mission Impossible เอา
ตายไหมน่ะ
Mission Impossible กูเอา
โนคิดว่ามันตายไหมโน
หลุดไปแล้ว
ตายชัวร์
ตาย
กูหลุด
อ้าว <laughs> หลุด
กูหลุดกูหลุดไอ้เหี้ยกูหลุดเลยเชี่ยนี่มันภารกิจสุดโหดมาแล้ว
เราอยู่เหมือนกันอันนี้พี่กุลเหรอเนี่ยผู้หญิงเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ คนนี้
พ่อหนุ่มที่นี่เขาดูมี taste ดีกันจังเลยกูตัวเหี้ยอะไรนะ
ตัวประหลาดปะเราพร้อมยังครับ
กูตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
มา3 2 1กดปุ่มพร้อมกัน
กดแล้ว อะไรอะมันเป็นไฟเงี้ยโอ้ตายแล้ว
อะไร โอ้คือเราต้องผ่านเลเซอร์ไปให้ได้ใช่ไหม
ตายแล้วชีวิตกูต้องมาโดดดึงๆกับเลเซอร์อย่างเงี้ยนะ
โอ้
เฮ้ย
โดนไปละ4รอบเอ้ย3 2รอบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูยังรอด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 กูเป็นสายลับเก่าเอาดิชนะละผ่านละโอ้ได้มา100,000
ผ่านแล้วเว้ย
รอด้วยมาถึงละถึงละ
ดอลลาร์ ตายแล้วชีวิตนี้กูรวยแล้ว
ได้มาอีก 100,000ได้มาอีก100,000
กูรู้สึก กูอยากสร้างบ้านเหลือเกินโอ้ตายแล้วด่านอะไรเนี่ย
นั่นอะไรเนี่ย
พิกกับแบ็ค
เราต้องกดพร้อมกันไหม
กดเลยพร้อมกันไหม3 2 1
3 2 1 ค้างอะไรอะ
โอ้ยมันคืออะไรอ่ะ
ว้ายวิ่งพี่วิ่งวิ่ง
ตัวเหี้ยอะไรอ่ะโอ้ my
อย่าหันไปข้างหลังอย่าหันไปข้างหลังเด็ดขาดวิ่ง
god เอ้ย
วิ่งวิ่งอย่าหยุดวิ่งอย่าหยุด
เชี่ยโอ้โหเหี้ยต้นไม้ล้มต่อหน้ากูกูถามจริง
โอ้ย โนรอด้วยโนโนรอด้วยโนรอด้วย
เฮ้ยไอ้หี
แล้ว
โอ้ย
วิ่ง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 เขาวิ่งเรายังไม่ตายใช่ไหมน่ะ
ยังอยู่
ได้แล้ว 100,000 บาท
ได้แล้วอีก 100,000
เฮ้ยเชี่ยอย่างนี้กูต้องไปเปย์
แล้วเราจะเอาไปทำอะไร
เอาไป ขายตัว
อะไรเนี่ยฮะอะไรนะ ด่าอะไรเนี่ย
<laughs> กูต้องมาเป็นกิ้งกิ้งเป็น
โอ้ไม่ไปโอเคไปแล้วโอ้ยจะล่วงจะล่วงรอด้วย
ชีวิตกูนี่แบบไม่มีอะไรเลย
รอด้วย
เออเออเอ้ยยังรอด
รอด้วยไปไหนกันแล้วน่ะ
เออ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยกูเด้ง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 
ไปไม่รอกันเลยเกมอะไร
โอ๊ยมึงเป็นคนอะไรเนี่ย
เมื่อกี้ตกหลุมมันขึ้นยากมาก
ทำไมกูต้องมากิ้งอะไรโง่ๆแบบชีวิตกูแบบ
ปึ๊บ
กูขาดความอุ่นหรือว่าอะไรสักอย่างกับชีวิต
ไปไหนแล้วเนี่ย
เอาละ
ไปไหนต่อเนี่ยต้องไปทางไหนต่อเนี่ย
จากนั้นแหละเดี๋ยวถึง
นะครับ
โอ้
ก็ชีวิตนี้
ติดเหลี่ยมโอ้ติดเหลี่ยม
กูได้เป็นกลมๆกลิ้งเข้าไปอยู่ในอะไรสักอย่างซึ่งถามว่าทำทำไมงั้นเหรอไม่รู้เหมือนกันยังไม่ถึง
ถึงกันหมดแล้วเหรอ อ๋อยังไม่ถึง
อีกไม่รู้ว่าอีกไกลหรือไม่ไกลก็ไม่รู้เหมือนกันนะกูรู้สึกกูสู้ชีวิตอยู่
เฮ้ยได้แล้ว100,000 บาท
กูได้แล้วไม่100,000 บาท
มันดอนไม่ใช่เหรอหน่วยดอนไม่ใช่เหรอ
เอาละครับตอนนี้เรามาอยู่ด่าน
เออ รอก่อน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 รอพี่กุลก่อน
อะไรอ่ะ
อันนี้มันก็ช้าช้าจังนี่แค่เนี่ยไปถึงแล้ว
เย
ไหน้ ได้มาอีก100,000 ดอลแต่มันได้ไงอ่ะ
ลืมปิดแจ้งเตือนโทรศัพท์
ไหนมาอย่างไหนอ่ะ
เนี่ยได้แล้วเราไปไงต่อ This trap is high but simple match อ๋อคลิป
เนี่ยเรา ต้องทำอะไรอ่ะกดปุ่มนี่เหรอ
เดี๋ยวลองกด
ไหนวะไม่เห็นกดได้เลย
ไหนวะหรือต้องลงน้ำก่อน
อ๋อนี่ลงน้ำทำอะไรเนี่ยโอ้มีรหัส
โอ้รหัส
กูต้องทำอะไรอ่ะรหัสอะไรอ่ะโอ้ยเอาใหม่ดิ
2971มันจะขึ้นมาบอกก่อน now so
เคลียร์โค้ด อะไรวะมันเคลียร์โค้ดไม่ได้อ่ะ
มันใส่รหัสแล้วมันจะไปได้เลย
จำรหัสไม่ได้มันบอกว่าอะไร having trouble one more time you got อะไรเนี่ย อ่ะ
ออกด้านนั้นเข้ามาสิ
ปึ๊บ
ติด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 
อันนี้มา อะไรเอ่ย4635 4635
5
โอ้สักทีสวิมไปยังไงวะ
5 8 9 6ติ้ง
กูต้องสวิมยังไงอ่ะ
โอ้ยโอ้ยติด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 ปึ๊บ
เอาแล้วสวิมข้ามไปยังไงอ่ะ
ก็มาเปิดปุ่มข้างบนนี่ไง
อ๋อ
9 3 1 5 7
นี่กูต้องลงทุนทำงี้เหรอเนี่ย
เพื่อเงินหลักละแสน
100,000 บาท 100,000 ดอล
โอ้กูต้องไหว้กลับทำไมกูต้องไหว้กลับด้วยกูต้องไหว้กลับไปเปิด
โอ้มันต้องไหว้กลับด้วยว่ากูไม่เข้าใจกูมาเล่นทำไม
4 5 6 9 7 2
นั่นสิไปใช่จบแล้วจบแล้วไปรอ
ยังไม่จบ6
ฟังนี้
5 9 8
ได้มาอีก 100,000 ดอลเป็น 500,000 ดอลแล้ว
4 5 9 7 2
6 5 9 8 7โอเค กูสู้ชีวิตมากกับการที่กูมาเล่นอะไรคุยๆอย่างเงี้ย
โอ้ด่านต่อไปเขาให้เลือกระหว่างเฮอร์ชี่กับฟิชเบล
เอาละ3 7 8 4 9 3 7 8 4 9อ่ะผ่านกูต้องมาไหว้กลับด้วยนะโอ้ยตายละ
แล้ว คุณจะเลือกแล้ว คุณจะเลือกอะไรระหว่างฟิชเบลกับเฮอร์ชี่ด่านนี้ทำทำไมเนี่ยให้เลือกเฉย
มาแล้ว ได้มาแล้วอีก100,000 ดอลลาร์ เอาละด่านต่อไปคือด่านอะไร
เราเลือกอะไรดีเราต้องตามกี้
เนี่ย กูเลือกจะกินช็อกโกแลต
เลือกฟิชเบลเผื่อให้ตังค์
แล้วมันเลือกแล้วคือต้องทำอะไรคือแค่
มา
ว้าว
เปิดเฉยๆเนี่ย
แล้ว
ผ่านแล้ว
ผ่านแล้ว
อ๋ออย่างนี้นี่เองทำไมกูต้องมาสู้ชีวิตด้วยวะ
ไอตรงกระโดดอะกระโดดมาเลยแล้วก็มาเลือกโอ้โห
เอาล่ะฉันเลือกช็อกโกแลตของ MrBeast Now final choice will you like or dislike <laughs> กด dislike ได้ไหมอ่ะกูไม่อยากกดนะ
อุ้ย
อยากได้ dislike อ่ะเย้
เกือบตก อุ้ยเกือบ
คุยเย้ฉันได้กู100,000 ดอลลาร์ตอนนี้ฉันรวยแล้วด่านต่อไปคืออะไร ว้าว
ระวังด้วย
ว้าวนี่มันถามจริงถ้ามันมีในชีวิตจริงนี่กูต้องคิดยังไงฮะสมมุติถ้ามิสเตอร์บีทำด่านอย่างนี้ขึ้นมาในชีวิตจริงเขาต้องคง
ปึ๊บ โอ้
โรคจิตแน่ๆโอ้ตายแล้วถามจริง
เขามีนะ ถ้าเคยไปดูอะมีนะ
มีด้วยเหรอแล้ว
มีแต่ไม่โหดขนาดนี้
โอ้โห อ๋อ
ได้มาอีก100,000โน่ไปไหนแล้วเนี่ย
อ่ะไปไกลละ
ฉันรอดแล้ว ฉันได้มาแล้วอีก100,000อ้าว
นี่ทำไงเนี่ย ไอ้ต้องทำไงเนี่ย Can you cookie and place the
เฮ้ยนี่คืออะไรอะ
ทำเกมนั่นอะ
Light on
เกมแบบ
เกม
Welcome to Tab 8
เกม
คุกกี้
Have your cookie and order to get another and we make
ฮะ
เราฉันได้คุกกี้มาแล้วหนึ่งอันฉันต้องทำยังไงต่อคืออะไรอ่ะ
Now place cookie
เอากูทำพังหมดแล้ว
ทำพังเลยพี่ท้าทำผมพัง
กูต้องทำอะไร
แล้วคุณต้องกดใหม่ใช่ไหม โอเคไปได้แล้ว
เอาละ มันคือต้องทำยังไง
คือต้องแกะให้ได้แล้วก็เอาไปวางไอ้ตรงแท่นสีฟ้าๆนะเห็นไหม
คือมันต้องแก่ไงอ่ะ
ก็
ยากไง
ลากไปตามเส้นสีดำอ่ะ
กูจะพยายามทำไม่ได้แล้วกันกู
ขอให้มันไม่แตกอ่ะทำให้มันไม่แตกอ่ะ
เอาทำไมกูติดอ้าวกูโดนไม่กูเสียเงิน
เรียบร้อย
ไม่
เรียบร้อยคุณไม่ได้ไปต่อคุณต้องกลับบ้านแล้วไปพี่ทัศน์กลับบ้าน
ไม่กู ต้องเริ่มใหม่เหรอ
ไปเริ่มตั้งแต่ตรงไหนบอกว่า
กูเริ่มต้องเริ่มใหม่ป่ะ
ตั้งแต่ต้นหรือ <laughs> คุณไม่ได้ไปต่อครับ
ชนะแล้ว
คุณต้องกลับบ้านไปพร้อมกับมือเปล่า
เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับกูต้องเริ่มใหม่นะฮะซึ่งกูนะฮะ
<laughs>
ไม่เริ่มนะฮะ กูไม่เริ่มนะครับ กูจะลาก่อนครับก็เอาไว้เจอกันใหม่นะครับ
ยังไม่จบเลย
ขออ่านอีกคลิปนึงดิพี่ทัศน์
ฮะอะไรยังไงอ่ะได้ประเด็นขอปิดคลิปอีกแล้วมั้งโอเคครับก็
ยังไม่จบเลย
คลิปนี้นะครับสั้นๆนะครับคุย ไม่ได้ครับเป็นหนึ่งควยมันไม่ดังครับเป็นหนึ่งเอาใหม่ครับ เอาใหม่นะครับ3 2 1
เย้จบแล้ว
ไม่ได้ครับเมื่อกี้คนแทรกครับเอาใหม่ครับอีกรอบนึง
เย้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 โอ้โห เย้ที่สุดเราก็จบแล้วก็ได้เงินมาทั้งหมด 800,000 ดอลลาร์นะครับผมนะโอเคสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมจะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ